น้องจะมาแนะนำวิธีเข้าเกียร์พีอูนะคะรู้หรือไม่คะว่าคันเกียร์ของพีอูนะคะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะพี่ๆแล้วคันเกียร์ระบบไฟฟ้าของพีอูนั้นเขาทำยังไงเขาใส่เกียร์แบบไหนไปฟังกันเลยค่ะนี่เลยค่ะ
เธอบอกกับฉันว่าไม่อยากมีใครงงเลยแต่ก็คบกับเขาคือไรเอาแล้วที่ผ่านมาให้ฉันนั้นรอทำไม ชอตฟิลแรงไปไหมทำไมเข้าใจ
ที่พี่ๆเห็นนะคะคันเกียร์ของพีอูทุกคันนะคะ เวลาที่เราจะใส่เกียร์เดินหน้าหรือเกียร์ตัว D นะคะ เราต้องโยกคันเกียร์มาที่ตัว N ก่อนทุกครั้งแล้วค่อยโยกมาที่ตัว D นะคะ แล้วเวลาที่เราโยกคันเกียร์นะคะ พี่ๆอย่าลืมมองนะคะ หน้าปัดคอนโซลกลางนะคะ จะแจ้งบอกนะคะ ตรงหน้าปัดนะคะเขาจะบอกนะคะว่าเกียร์ตัวขึ้นเป็นตัว D หรือตัว N หรือตัว R นะคะ และฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราใส่ตัวถอยหลังนะคะเกียร์ถอยหลังหรือตัว R นะคะ เราต้องโยกมาที่ตัว N ก่อน แล้วเราก็โยกไปที่ตัว R ค่ะ แล้วก็จะมีไฟแจ้งนะคะ แล้วถ้าสมมุติเราจะจอดล่ะคะ เราจะจอดเราต้องโยกคันเกียร์มาที่ตัว N นะคะ โยกมาที่ตัว N เสร็จปุ๊บแล้วเราก็กดตัว P ค่ะพี่ๆนี่คือเกียร์จอดนะคะ และทุกครั้งที่เรากดตัว P นะคะ ให้เราเหยียบเบรกทุกครั้งก่อนจอดรถด้วยนะคะพี่ๆ เป็นไงบ้างคะพี่ๆวิธีการใช้งานนะคะ ของคันเกียร์ง่ายไหมคะ นอกจากจะเป็นแบบระบบไฮเทคแล้วนะคะพี่ๆน้องชอบใช้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าขับประหยัดน้ำมันนะคะพีอูนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วนะคะออปชั่นภายในก็หรูหรามากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจพีอูนะคะ อย่าลืมนะคะทำตามที่น้องแนะนำนะคะพี่ๆ